เอาละฮะ สวัสดีครับทุกคน ห่างหายกันไปนานมากเลยนะครับสำหรับเกมนี้ ช่วงนี้ก็นะครับติดขัดอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ เกี่ยวกับสถานการณ์โควิดนะครับ ตอนนี้ก็อยากให้น้องๆนะครับ ทุกคนนะครับ ดูแลตัวเองนะครับ แล้วก็ใช้เจลล้างมือบ่อยๆนะครับ แล้วก็พยายามอย่าเป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับ ตอนนี้ก็ห่วงใยกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ติดกันเยอะเลยนะครับสำหรับโควิด สิบเก้า นะครับ เข้าสู่เกมนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในเหมือนกับเป็นแคมป์นะครับ แคมป์ อ่า ไม่ใช่แคมป์คนงาน <laughs> ไม่ใช่แคมป์คนงานนะ เป็นแคมป์ เอ่อ เป็นกับ เอ่อ shelter นะครับ เป็นที่หลบภัยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้พา เอ่อ นี่คือลูกสาวของเจ้าของโรงงานนะครับ เจ้าของบริษัทที่ผมได้ทำนะครับ ไอ้ที่ตัวละครของเราเนี่ยได้ทำงานอยู่ที่นั่นนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมาทำภารกิจอะไรนะครับ ตรงนี้เขาให้คุยนะครับกับสาวเจ้านะครับ อืม ขอบคุณที่คุณช่วยเหลือของฉันนะ <laughs> ไม่ใช่ ขอบคุณที่คุณช่วยเหลือฉันนะครับ ฮีโร่ของฉัน อ๋อ ยินดีครับผมที่ได้รับ ให้การช่วยเหลือครับ หญิงสาวสวยอย่างคุณนะครับ อืม มีป้อด้วย คนนั้นที่ชื่อแบกิวอ่ะ เฮ้ย มีแบกิวด้วย ดูแล้วไม่เลวเลย ฉันคิดว่าฉันอยู่กับเขาได้ อาจจะไปอยู่กับแบกิวอีกแล้ว อะไรวะ ดีที่สุดเลย เพราะเขาจะช่วยปกป้องคุณ โอเค ผมจะฝากคุณไว้กับแบกิวนะ หวังว่าคุณจะสามารถตามหาภรรยาและลูกของคุณได้เจอ ขอให้โชคดีนะ อ๋อ เขาอวยพรให้เรานะครับ โอเค คุณอยู่กับแบกิวนะ อืม ทำไมไม่อยู่กับเราวะเนี่ย สาวสวย อ๋อ คุณแบกิวเลยเนี่ย คุยกับแบกิวหน่อยสิ อ๋อ เป็นบอดี้การ์ดครับ ตรงนี้เป็นบอดี้การ์ด เป็นยามนะครับ เป็นรปภนะครับ เอ่อ เป็นที่ชื่อแบกิวนั่นแหละ ฉันชื่อแบกิวนะทุกคน เรียกฉัน ว่าป๋าเบล เอ้ย ลูกทุกคนนะเรียกฉันว่าป๋าเบล นั่นคือหมาของฉันชื่อรูบี้ อ๋อ มีหมาด้วย สวัสดี ฉันเคยเห็นคุณบนทีวี ไม่คิดว่าจะได้เจอคุณที่นี่อ่ะ ว่าแต่นี่คือค่ายของคุณหรือไงอะฮะ ใช่แล้ว นี่เป็นค่ายของฉัน ฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญเอาชีวิตรอดและประสบการณ์เหล่านั้นน่ะ ช่วยให้ฉันอยู่รอดมาได้ยังไงล่ะ ใช่แล้ว คุณนั้นสุดยอดมาก นอกจากช่วยหาทรัพยากรแล้ว ที่แห่งนี้ยัง ยังช่วยเหลือผู้รอดชีวิตอีกมากมายอีกด้วยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า คุณพูดถูกแล้ว ฉันได้ทำที่กักเก็บน้ำฝน ปลูกผักผลไม้ คุณสามารถอยู่ที่นี่ได้ตามสบายเลยนะ ขอบคุณสำหรับความมีน้ำใจนี้นะครับ แต่ว่าฉันเนี่ยต้องไปตามหาภรรยาแล้วก็ลูกของฉันนี่สิ ในเมืองข้างหน้าน่ะ เมืองเล็กนั่นหรือ ฉันไม่เห็นมีใครรอดเลยนะ ฮะ ว่าไงนะ ยิ่งคุณพูดแบบนี้ฉันยิ่งกังวลนะ ฉันต้องรีบเร่งฝีเท้าแล้วล่ะ นำอาหารเหล่านี้ไปเถอะ ขอให้คุณโชคดี สามารถกลับมาได้ทุกเมื่อ โอเค นำอาหารไปเหรอไหน นำอาหารไป อ๋อ นี่เหรอ ขอโทษนะ ขอเอาอาหารไปหน่อยนะ มีแอปเปิลด้วย อันนี้จะว่าไง เออ ว่าไงเจ้าหมาน้อยห้องห้อง เอาเหมือนพูดได้แค่นี้เหรอ เป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักจริงๆ รูบี้เป็นสัตว์เลี้ยงที่เก่งมาก มันสามารถสู้กับซอมบี้ได้ด้วย อ๋อเหรอ แล้วเราอ่ะ เราสามารถ ตรงนี้เราผลิตอะไรได้บ้างนะ อ๋อ ก็เป็นเหมือนเดิมนะ เป็นอุปกรณ์ระเบิด แล้วก็เป็นน้ำผลไม้ทำได้ด้วยเหรอ เอา ผลิตหน่อยสิ น้ำผลไม้ แล้วก็ข้าวต้มแครอท โอเค เอาไว้กินนะครับ แกงโภชนาการ เฮ้ย แกงโภชนาการยังทำไม่ได้อะ ตอนนี้ก็มีของกินอยู่เหลือเฟือแล้ว แล้วอะไรเอ่ยนะ เดี๋ยวตรงนี้ เอ่อ ได้รับตรงนี้ทรัพยากรเสริมนะครับ เป็นกล่องของขวัญของทางแอดมินนะครับ เขาให้เป็นหมามานะครับ ได้รับของเหล่านี้เหรอ หมาไซบีเรียนฮัสกี้เหรอ เอาสุ่ม สุ่ม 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 ได้อะไรอยากได้หมา อยากได้หมานี่ไง ได้หมาแล้ว วันต่อไปได้ปืนนะครับ เป็นปืนต่างๆมากมายเอาไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้เราได้หมาแล้วอย่างนั้นเหรอ ไหนขอดูหน่อยสิ ได้หมาแล้วนี่ไง จะขายทำไมล่ะ มีขายก็มีออกรบ จะขายทำไมเอาออกรบไปเลยนี่ไง โอ้ เรามีหมาแล้ว เออ <laughs> เก็บผักเพลินเลย ตรงนี้เข้าไปได้ไหม เข้าไปได้ไหม เข้าไปไม่ได้อย่างนั้นเหรอ โอเค เข้าไปไม่ได้ไม่เป็นไรอ่ะ ตรงนี้เป็นทางออกสินะ เราจะต้องเดินทางแล้วล่ะ แต่ว่าขอสำรวจดูอีกหน่อย ตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ เหมือนเป็นวิทยุสื่อสารอะไรสักอย่าง ตืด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 นั่นไง ว่าแล้ว <laughs> นี่คือศูนย์หลบภัยที่มีผู้รอดชีวิตที่ยังไม่ติดเชื้อ ย้ำอีกครั้งที่นี่ไม่มีผู้ติดเชื้อ ถ้าคุณยังรอดมาหาพวกเราได้ ที่นี่มีอาหารและน้ำรอคุณอยู่ พวกเราอยู่ที่นี่ ให้ตายเถอะ ที่นี่ไม่มีสัญญาณเลย อ๋อ นี่คือเป็นวิทยุกระจายเสียงนะครับ สำหรับให้ทุกคนที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ได้เดินทางมาที่เชลเตอร์แห่งนี้นะครับ โอเค ตรงนี้ก็เก็บของไปฟาร์มของกันไปนะครับ ตรงนี้มีมอเตอร์ไซค์ด้วย จะเอาไปดีไหม กุญแจเหรอ ใช้กุญ อ๋อ ต้องผ่านเลเวล ยี่สิบ ไปก่อนนะครับ มันมีเงื่อนไขอยู่ด้วยนะ แล้วก็ผ่านความยากแบบปกตินะครับ อืม แล้วตอนนี้เราความยากอะไรวะเนี่ย <laughs> อันนี้คุยกับเขาหน่อยนะ ซื้อของ อ๋อ เขาเป็นพ่อค้า ซื้อของกล่องสัตว์เลี้ยงยอดเยี่ยม ใช้เหรียญทองร้อยหกสิบไม่มีอะดิ เครื่องเร่งเวลาหนึ่งชั่วโมง อะไรอะอยากได้กล่องสัตว์เลี้ยงเนี่ยให้เจ้าตัวเล็กเนี่ยเจ้าตัวตูบเนี่ย ความท้าทายสุดขีด เริ่มการท้าทายเดี๋ยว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 อะไร อะไรเดี๋ยวเดี๋ยว ท้าทายอะไร มาดูตรงนี้ก่อนทีวี คุณต้องดูโฆษณาหรือไม่เมื่อดูเสร็จจะได้รับ วันนี้เหลือหนึ่งครั้งรับอะไรล่ะ เอาขอดูหน่อยรับอะไร รับอะไรอะไหนไหนไหนได้รับอะไรดูโฆษณาแล้ว ได้รับอะไรเอ่ย อ๋อตรงนี้กลับค่ายได้อ๋อไว้กลับค่ายอ๋อ ตรงนี้ไว้กลับค่ายอ๋อโอเคโอเคกดปุ่มตรงนี้ครับมุมอ่าบนขวามือนะครับแล้วก็กดกลับค่าย โอเค เอาแล้วแล้วเมื่อกี้อะอะไรอะ เมื่อกี้อะไรดูโฆษณาแล้วนะ ดูโฆษณาแล้วทำไมถึงไม่มีอะไรให้เราเลย อยู่ในนี้เหรอกล่องของขวัญเหรอชมโฆษณาอีกแล้ว ได้รับแล้วครับผม ได้เหรียญทองด้วยมั้ง อ๋ออันนี้เป็นเติมเงินนะครับ เอ่อ โอเคสำรวจตรงนี้เสร็จแล้วแต่ตรงนี้ละสิ เอาไงดีเอ่ยมันบอกว่า เริ่มการท้าทายคุณไม่สามารถพกพาของ นำส่งใดๆอยู่ห่างจากหมอกพิษ ความชำนาญ ความท้าทายสุดขีด <laughs> ความท้าทายสุดขีดเริ่มท้าทายเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อนนะเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยผมแค่มาแนะนำ shelter นะครับแล้วก็ผมก็ได้เจ้าหมาน้อยตัวนี้นะครับเจ้าหมาตูบตัวนี้นะครับ มาเป็นคู่หูแล้วนะครับต่อไปเนี่ยผมก็จะต้องออกจากค่ายนะครับออกจาก shelter นี้นะครับเพื่อที่จะไปตามหาภรรยาและลูกนะครับผมที่เมืองข้างๆนะครับ ยังไงก็ขอติดตามในคลิปหน้าให้หน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ